ช่วงที่สองของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ นั่นก็คือน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ มาในช่วงนี้ เรื่องของค่าไฟเนี่ยถูกเปิดประเด็นอีกครั้งหนึ่งโดยฝ่ายค้านนะคะ เขาไปตั้งข้อสังเกตเรื่องการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนนะ ว่าอันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เราต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นหรือเปล่า แต่ทางรัฐบาลก็ชี้แจงว่าเอาล่ะ มันจะมี ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์กับ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ไอ้ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เนี่ยเบรกได้ แต่ว่าไอ้ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยมันเบรกไม่ได้มันเดินหน้าไปแล้ว และถ้าไปดูเนี่ยการรับซื้อก็คือราคาถูกลง เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะแพงขึ้น แต่มันคือการถูกลง อ่า ท่านเกียรติมองยังไงบ้างคะ
มาตรฐานต่ำไปหน่อยมั้งฮะ
<laughs> เพื่อนเพื่อนคุณเพื่อนคุณเกียรติเองนะ
คือ
เออเขาชื่อพีพีละหมื่น
<laughs> คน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 รู้จักกันทั้งนั้นนะครับ
เออเขาชื่อพีละหมื่นอ่ะมาจากที่เดียวกันพีละหมื่น
ก็ต้อง แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยใช้ความที่รู้จักกัน ทำให้ผมหยุดพูดเลยนะฮะเพราะเรื่องนี้พูดมาหลายครั้ง
เออ ใช่
แล้วสมัยผมอยู่ในสภารอบที่แล้ว
ใช่
มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะ
อื ม
มาทบทวนเรื่องนี้ แต่พวกก็ไม่ไปทำอ่ะ
เออใช่ เพราะว่าเห็นว่า
พวกก็ไม่ไปทำอีก
อืม
สัญญาเนี้ยตั้งแต่สมัยยุคพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ไงฮะ
อืม ซึ่งท่านเกียรติอยู่ในสภา
แล้วก็ ผมอยู่ในสภายุคนั้น แล้วก็มีกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเลย
เพื่อศึกษา
ดูเรื่องพลังงานเลยต้นทุนพลังงานเลย
อืม อืม
นะครับ แล้วผมเองก็เป็นคนยื่นทั้งกระทู้ทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้คำตอบแบบน่าขำๆ
อืม
กลับมาจาก
ว่า
คณะกรรมการกิจการพลังงานด้วย
ค่ะ
นะครับ ต้นทุนที่สำคัญที่สุดของไฟฟ้า เพราะวันนี้เราโจทย์เราคือไฟฟ้าแพงใช่ไหมฮะ เพราะเราไปพยายามจะไปซื้อเพิ่มอีก
ใช่ซื้อเพิ่มแล้ว
นะ แจกสัมปทานเพิ่มเอางั้นดีกว่านะฮะ
เออเออ
มันมาจากไหนบ้างนะ ต้นทุนที่สำคัญคือก๊าซธรรมชาติถูกไหมฮะ
อืม
เราใช้ก๊าซธรรมชาติผลิตเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ของ กำลังไฟฟ้าที่มีทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้ ผมก็ไปไล่ดู
อืม
นะ กลายเป็นว่าไอ้ราคาก๊าซธรรมชาติที่เราซื้ออะ แพงกว่าที่เข้าปิโตรเคมี โรงโรงงานปิโตรเคมี สองเท่าพี่
โอ้โหประชาชนใช้แพงกว่าโรงงาน อืม
โรงงานเนี่ยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วมันต้องเกิด
อืม ใช่
เขาก็บอกว่าเอาละให้มันได้ราคาพิเศษ
อืม
เพื่อให้มันเกิดปิโตรเคมีที่มาบตาพุด
อืม
เข้าใจได้ฮะ มันผ่านมา
อ่า
สามสิบ ปีแล้วอะ
อ่า
ยังได้สิทธิพิเศษตรงนี้อยู่เลย
อ
ในืขณะที่ประชาชนใช้ก๊าซ
ม
จากอ่าวไทยนะครับ
เออเออจะเอาไทย
นะฮะ ปรากฏว่าเขาพบว่าก๊าซที่มาจากอ่าวไทยเนี่ยมันไปทำปิโตรเคมีดีมากไง
เออก็งั้นเขาใช้เราไม่ต้องใช้
ก็เลยใช้เยอะ
เออ
นะครับ และไอ้ส่วนที่ ต้องนำเข้า เพราะมันใช้ไม่พอ ก็เอามาผลิตไฟฟ้าซะ มาผลิตอย่างนู้นอย่างนี้ซะแต่ราคาไม่ถ่วงดุลไงฮะ
อืม
มันต้องเกลี่ยราคาใช่ไหมฮะ อย่างต่ำที่สุดต้องเฉลี่ย
อืม ถูกต้องต้องเฉลี่ย
แล้วทุกคนต้องจ่ายเท่ากันถูกไหมแต่ถ้าคิดว่าเป็นต้นทุนของประเทศ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเป็นผมเนี่ยผมให้ประชาชนต้องถูกที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าประชาชนไม่มีรายได้ทางอื่น
แล้วรู้ไหมครับ
ครับ
ปากหลุมที่อ่าวไทยเนี่ย
อืม
ราคาก๊าซต่อกิโล ก๊าซธรรมชาตินะต่อกิโลนะครับ เฉลี่ยถูกสุดเนี่ยบาทกว่าเท่านั้นนะ กิโลละ
โอ้ โอ้
เฉลี่ยแล้วกันมีผลการศึกษาชัดเจนของสถาบันจุฬา อยู่ที่ประมาณสามบาท แล้วรู้ไหมครับเวลาไปเข้าโรงไฟฟ้าอยู่ที่กี่บาท
สองบาท
สิบหก
ฮะ
<laughs>
ฮะ
สาม แต่ไปถึง สิบหก เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตรงนี้ผมเคยตั้งคำถามผ่านกรรมาธิการผ่านอะไรทุกอย่าง
อืม
คำตอบแย่มากเลยครับ
เขาตอบว่า
คำตอบ ไม่เข้าท่าเลยฮะบอกมันจำเป็นจะต้อง เฉลี่ยกันไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นปิโตรเคมีก็สำคัญในขณะเดียวกันเรามีเงินเหลือจากกำไร
อืม
ของ รัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
เข้าไปลงทุนเรื่องอื่น
อ๋อ ก็เลยต้อง
นะครับ
มา
มันกลายเป็นอย่างนี้
อืม
มาบวม
ไป มาบวมแล้วก็กลายเป็นว่าประเทศไทยเราเจอสองเด้งนะ
อืม
เด้งแรกคือเรื่องราคาก๊าซ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่
อืมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ใช่ครับ พอเจอราคาก๊าซเข้าไปแล้วนะครับ เด้งที่สอง เราเจอค่า เอฟ ที
เอ่อ เอฟ ที ไฟโดยที่เราไม่ได้ใช้แต่เสีย
พูดง่ายๆ อพอดีผมเป็นวิศวกรไฟฟ้าซึ่งเคยสร้างโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ
ในหลายประเทศนะฮะทั้งมาเลเซียสิงคโปร์ ตะวันออกกลางประเทศไทยสร้างมาหมดแล้ว
อืม
ในยุค ที่ผมยังหนุ่มกว่านี้หน่อย
อ่า
นะฮะ
<laughs>
<laughs> มันชัดเจนมากว่าต้นทุนของการสร้างโรงไฟฟ้ามันเป็นอย่างไร
อืม
นะครับแล้วก็ต้นทุนของโรงไฟฟ้ามันเป็นอย่างไร นะครับ แต่ทำไม เราแล้วก็ ไฟฟ้าสำรอง
อืม
เราต้องมีแค่ไหนถึงจะพอดี
อืม
โอเคไหมฮะ พี่ทราบไหมครับว่าถ้าวันนี้ผมไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าหรือแหล่งพลังงานจากประเทศใดเลย สำรองไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
โอ้ ห้า เองเหรอคะ
แล้วมันสำรองตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ถ้าอย่างประเทศไทยเราพึ่งก๊าซจากพม่าเราพึ่งก๊าซจาก
อืม
แหล่ง เจ ดี เอ ทางมาเลเซียเราพึ่งจากหลายที่ ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
วันนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
เอาฉาดมาฝากนะฮะ
อืม
อันนี้ขึ้นให้ดูได้เลยครับ
อืม
เราอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห นึกว่าสักหกสิบโอ้โหสี่สิบสอง
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ก็คนไทยก็ตายหาได้แล้ว
เห็นไหมฮะว่า กำลังการผลิตของเราตามนี้นะฮะเรามีที่ สี่หมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์
อืม
ในขณะที่เราใช้จริง สามหมื่นสี่พัน
อืม
อื ม
จริงๆมันควรไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่
เอาละประเทศไทยจากหลายแหล่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้
อืม
นะฮะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็บวกไปสิครับ อีก ห้าพัน เมกะวัตต์เท่านั้นน่ะ ถ้าอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน พอเข้าใจได้
อืมอืม
ของเราตอนนี้อยู่ สี่หมื่นเก้าพัน ทีนี้ปัญหามันอยู่อย่างนี้ฮะ วิธีคิดของเราก็คือให้ประชาชนจ่ายค่าพร้อมจ่าย
พร้อมจ่ายหรือ
อืม
เอฟ ทีใช่ไหมคะ
เอฟทีใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้ววิธีที่เขาใช้คำนวณ เอฟ ที มีคณะกรรมการชุดหนึ่ง เป็นนักวิชาการนั่งมองไปข้างหน้า สาม เดือน
อืม
แล้วก็นั่งเทียนนะฮะ เอ่อ ซึ่งผมไม่เห็นด้วย เพราะเราสามารถยอมมองย้อนหลังได้
อืม
เป็นตัวเลขจริงหมด ถูกไหมครับ
อ่า
พี่มองย้อนหลัง สาม เดือนเนี่ย
อ่าตัวเลขจริงอ่ะ
ไม่ต่างกับพี่มองไปข้างหน้า มันแค่ห่างกัน สาม เดือนนะครับแล้วไม่ต้องนั่งเทียนฮะ
อ่า ใช่
พี่ดูเทรนด์ดูแนวโน้มจาก สาม เดือนที่ผ่านมาเพื่อกำหนดก็ได้
อืม อืม
ถูกไหมฮะ ไม่ เราเลือกวิธีมองไปข้างหน้า แล้วนั่งเทียนถูกบ้างผิดบ้างทำไมฮะ
อ
ทำไมประชาชนต้องจ่ายเงินจากการคาดเดา
ืม
คาดเดาที่ผิดถูก
อืม
ไม่ควร อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะ พอมันสำรองเยอะเกิน พี่จ่ายค่า เอฟ ที
อืม
แล้วณวันนี้ค่า เอฟ ที หลายตังค์นะครับ ไม่ใช่หลักสตังค์สิบสตังค์ไม่ใช่เลยนะครับ
เออใช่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 
เพราะมันตอนนี้สำรองมันเยอะมาก
อืม
สำรองมันเยอะมาก อันนี้พูดถึงสำรองปริมาณสำรองก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกนะฮะว่าไอ้ส่วนโซล่าเนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
ไอ้ปริมาณสำรองเนี่ย ต้องถือว่าเยอะมาก แล้วกลายเป็นภาระที่ประชาชนจ่าย
ต้องแบก
แล้วใครได้
มันไอ้ผู้พ่อค้าได้
ก็คือคนได้สัมปทานทั้งสิ้นเลย
เออพ่อค้า
ผมว่า ไม่เข้าท่าเลยฮะ
อืม
อันนี้ต้องพูดตรงๆ
แล้วก็แก้ไม่ได้แล้วก็แก้ไม่ได้อีก
มันแก้ได้ฮะ อย่า
เขาบอกแก้ไม่ได้
อ้างกฎหมายเนี่ยผมไม่มีวันเห็นด้วยครับ เพราะกฎหมายเขียนไว้ชัดว่า
อ่า
ราคาค่าพลังงานในประเทศนี้ เขียนไว้ในกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและเป็นธรรม
อืม
แล้วมันเป็นธรรมยังไงฮะพี่ แก๊สเวลาค่าผ่านท่อต้อง กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีด้วยเหรอ ทำไมต้องซื้อราคาก๊าซที่แพงกว่าปิโตรเคมีเท่าตัว
ใช่
เห็นไหมฮะ
มันเป็นธรรมตรงไหน
มันไม่ไม่มีความเป็นธรรม
ใช่
มันไม่ได้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง แล้วพวกไม่เกลี่ย ไม่เกลี่ยต้นทุนที่นำเข้ากับต้นทุนที่ได้จากหลุมที่เรามี
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ก๊าซ แอล พี จี ก๊าซหุงต้มที่คุณแอนใช้ที่บ้านเหมือนกันนะฮะ มีการเอาไปขายประเทศเพื่อนบ้านในราคาถูก ทำให้เราต้องนำเข้าของแพงเข้ามา
อืม
แล้วเราจ่ายของแพง ทำไมครับ
เออ นั่นน่ะสิคะ
เห็นไหมฮะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ แต่ผมไม่เห็นรัฐบาลออกมาพูดอะไรให้ชัดเลย
อืม
แถม แถม วันนี้ให้สัมปทานเพิ่มอีก
เออโอ้โหจบเลย
เพิ่งไปเซ็นสัญญาอีก สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหมฮะ
อา
คือห้าพันสองร้อย เนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วอ้างว่ามันเจรจาไว้แล้วมันประมูลกันไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะอ้างกฤษฎีกา
มี
อ้างนู่นนี่นั่นต่างๆ
อันนี้น่าเจ็บใจตรงนี้
อืม
เพราะว่ามันไม่จริงฮะ
อืม
จริงฮะว่ามันทำไปแล้ว
อืม
แต่ต้องเซ็นเลยเหรอ ไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องลงนามวันนี้
อืม
แล้วมันทำให้เราเพิ่มสำรองเกินขึ้นไปอีก แต่ไม่มีใครเคยออกมาบอกนะพี่
อืมอืม
คนในกกพเอง คณะกรรมการกิจการพลังงาน และกระทรวงพลังงานเนี่ย ไม่เคยออกมาพูดนะครับ ว่ามันจะทำให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแพงขึ้นอีกเท่าไหร่ เพราะมันมีค่าพร้อมจ่าย ไม่พูดเลยฮะ
อืม
ดูในข่าวทุกข่าวได้เลย ไม่มีเลย ทั้งๆที่ไม่จำเป็นอย่างยิ่ง อันที่สองที่บอกว่าไอ้พลังงานทางเลือกเนี่ยหมุนเวียนทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งโซล่าเนี่ย
อาพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์
นะและพลังงานไบโอ
อืม
นะฮะเขาบอกว่ามันไม่เสถียรนะมันไม่สามารถพึ่งพาได้ มันได้โซล่ามันได้เฉพาะกลางวันเวลามีแดดแต่พวกเราคิดแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่เอากำลังผลิตทั้งหมดมารวมเป็นกำลังผลิตของประเทศ
อืม
เอามาส่วนเดียว
อืม
ส่วนนี้มาจากไหนไม่เคยอธิบาย แต่ผมคร่าวๆคือพวกตัดไปครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ความพร้อมจ่าย ทั้งๆที่ให้สัมปทานให้เต็มนะพี่
อืม
ให้สัมปทานให้เต็ม แล้วบางคนเขาก็ผลิตเต็มเวลาเหมือนกัน
อืม
เพราะเขาส่วนที่ได้จากกลางวันเขาไปเก็บในแบตเตอรี่ พอกลางคืนเขาก็ส่งออก
อืม
ในระบบ เห็นไหมฮะ พอเป็นอย่างนั้นเราก็บอกเฮ้ย มันใช่เหรอ วันนี้เป็นวันที่ต้องแก้ปัญหากำลังผลิตมันเกินนะ เราเกินอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์
อืม
อืม
เกือบเท่าตัวฮะ เกือบครึ่งหนึ่งเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไอ้เกินอ่า
ทั้งทั้งที่ มาตรฐานของโลกนี้บอกว่าคุณควรมีไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ซึ่งไอ้ที่เกิน ๆ นี้เนี่ย มัน มัน มันมาอยู่ในไอ้ค่าพร้อมจ่ายที่เราจะไปอยู่ในค่าไฟที่เราต้อง
ใช่ครับ
ต้องใช้กัน
ทุกคนจ่ายหมดเลยฮะ
อืม
แล้วคนที่อนุมัติคือใครรู้ป่ะพี่
ใครครับ
ประธานคณะกรรมการกิจการพลังงาน
นายกเลย
ครับ และรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ในคณะกรรมการด้วย
เห็นว่าสองวันนี้ไอ้พีรพันธ์เป็นประธานแทน
ทำไมไม่อธิบายล่ะครับ
เออ
ทำไมไม่อธิบาย ว่าปล่อยให้มาถึงจุดนี้ได้ไง
อืม จะอ้างว่าแบบ
ถ้า ถ้าเป็นประเทศอื่นนะฮะ เขาเจรจากับคู่สัญญา
อา
โดยเฉพาะคู่สัญญาใหญ่ บอกว่าเฮ้ยคุณถอยไปก่อนนะช่วงนี้ อย่าเอามาบวก
ได้ ได้
ในค่าพร้อมจ่าย
ได้ใช่ไหมคะ
มันสามารถที่จะเจรจาได้หมดอะครับ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเจรจาไม่ได้แต่นี่ไปให้สัญญาเพิ่ม
อืม
มันน่าเจ็บปวดตรงนี้ฮะ
อืม
ใช่ใช่เอาเป็นทุนในการเลือกตั้งหรือเปล่า
ทีนี้ เอาผมจะตอบไม่ได้ฮะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็
เออเราก็ไม่รู้นะเพราะหมิ่นประมาทอีกเราก็ไม่รู้ไง
มาฟ้องหมิ่นประมาทนะฮะ เราไม่ทราบฮะแต่คนคิดได้พี่
เออ เออ
คนคิดได้ ทีนี้กลับมาดูอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ ในฉากที่ผมเตรียมมาให้ฉากที่สองเนี่ยนะครับ สัดส่วนกำลังการผลิตเนี่ย ไอ้พวกหมุนเวียนของเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้มันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ที่เป็นทางการนะฮะ บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วพวกไปบวกอีก อีก ห้าพัน เมก แล้วยังมีเฟสสองอีก สามพัน เมก
สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่เขาบอกว่าเบรกอันเนี้ยเบรกไว้ได้อ่า
ชะลอก่อน อ่า จริงๆอันแรกก็เบรกได้ แต่ไม่เบรกเองนะครับ ห้าพัน เมก เรามีอยู่ อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เยอะมากแล้ว
อืม
เยอะมากแล้ว พลังงานหมุนเวียนเนี่ย เยอะมากแล้วนะครับ ทำไมต้องเพิ่มอีก
เขาอ้างว่าได้ราคาที่ถูก
อ๋อเหรอฮะ นี่ไง มันกลับมาประเด็นเด็ดของรายการวันนี้พี่
อืม
<laughs> ว่า
คนที่ เอ่อ เป็นรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานของเราเนี่ย ไปประมูลที่อินเดียพี่
เออเออถูกกว่าเราจมเลยแดดอินเดียถูกกว่าแดดไทยครึ่งอ่ะ
เออมันทำให้เราคิดว่า
เออ
เฮ้ย แดดอินเดียนี่มันมันถูกกว่า
เออแล้วแล้ว
แดดไทยอย่างที่พี่ว่า
เออแดดที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองไทยกับพม่า
ไปประมูลนะครับ หนึ่งพัน เมกะวัตต์
อืม
นะครับ ได้ที่ สองจุดหกเก้า รูปี
เออ
ไม่ใช่บาท
ของอินเงินรูปีอินเดีย
รูปีบาทเดียวเอง
ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ก็คือต่อยุนต่อหน่วย
เออ
นะครับ ซึ่งแปลถอดรหัสออกมา จุดศูนย์สาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วยแปลเป็นบาท
อืม
อืม
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บาท
อ่า
ต่อหน่วย
เออถูกกว่า
เออ เออก็ถูกกว่าเยอะเลย
ครึ่งหนึ่ง
อา ใช่ ใช่ค่ะ เพราะเมื่อวานที่แอนจำได้ประมาณ สอง บาทกว่าๆ
สองบาทกว่าครับ
เออแขกบอกอีนี่แขกว่าแขกแดดแดดของแขกถูกกว่าแดดของคนไทยนะนาย
เออ
แล้วนี่ไงครับ ก็ไปดูสิครับว่านะครับ ไอคนที่ได้โควต้าไปเนี่ย มันก็สองบาทกว่าหมดเลยนะฮะ
เออ
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มี มีรายใหญ่อยู่สองรายที่เหลือเป็นรายเล็กๆหน่อย แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดฮะ มันใช่ชั่วโมงนี้เหรอครับ ที่จะไปให้สัญญาสัมปทานเพิ่ม
อืม
นี่อะดิ
นะ ทั้งๆที่เราไม่
คือ
เออ
แก้ปัญหาว่ากำลังการผลิตเรามันมากเกิน
เออ เออ
นะครับ
อืม
แล้วไม่ใช่มากเกินอย่างเดียว
อืม
แล้วไม่มีใครเดือดร้อนนี่ครับประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อน
อืม
เพราะเราจ่ายค่าพร้อมจ่าย
อืม อืม
มันบริหารยังไงอะพี่
อืม
เนี่ยเราก็ไม่มีรู้สึกอะไรเลยกูสบายสบายปปชก็ไม่รู้อยู่ไหนใครก็ไม่รู้อยู่ไหนทำอะไรก็ได้
ตรงเนี้ยฮะ ผมคิดว่าคือในยุคสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีทางเลยครับที่จะกำลังการผลิตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฮะ ในยุคนั้นนะครับ ไม่มีเด็ดขาด
อืม
วันนี้มันไปกันใหญ่แล้วนะครับ แล้วแถมไปซื้อราคาแพงมาอีก
ใช่
นะครับ
ใครอยากทำอะไรทำเอา
อาแต่บอกว่าถูก
แต่บอกว่าถูกก็ไม่ใช่ฮะ
เออ
ถูกที่เคยประมูลมาในประเทศไทยประเทศนี้เท่านั้น
เอออืม
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลหมดแล้วมันไปไกลกว่านี้นะครับ
อืม
ทีนี้มันน่ากังวลครับพี่ อันนี้ก็คือกลายเป็นต้นเหตุอันหนึ่งของเศรษฐกิจไทยนะฮะ
อืม
ที่เมื่อกี้ช่วงที่แล้วเราพูดกันเนี่ย
อืม
ต้นทุนเรามันบานเบิก
อืม
ทั้งทั้งที่ไม่ควรเป็น แล้วมันกลายเป็นว่าประชาชนเป็นคนรับภาระทั้งหมด
อืม อืม
อืม
เราปล่อยให้ประเทศนี้เป็นอย่างนี้ตายครับ เอกชนก็ไม่ต้องไปแข่งกับใคร
อืมใช่
นะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราโต หนึ่งจุดหก ฮะ
เออเนี่ยเลยหนึ่งหนึ่ง
อืม
มันกลับ
หนึ่งจุดหกอ่ะ
มันกลับมา มันเวียนอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
อยู่
เออ
นโยบายและการกำกับของรัฐบาลต้องถือว่าในเรื่องเหล่านี้ล้มเหลวจริง
อืม
อืม
ๆนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวก็จะมีลูกน้องออกมาบอกอีกนี่เป็นเพราะเราบริหารเก่งนะถึง หนึ่งจุดหก ถ้าไม่เรามานะมันก็อาจจะเหลือ ศูนย์จุดแปด อ่าเพราะฝีมือเราเลยได้ หนึ่งจุดหก
คือผมว่าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ให้คนอื่นที่เขามีฝีมือไปทำได้ไหมอะฮะ
ใช่ใช่
ผมว่ามันไม่ใช่อะฮะ คือประเทศไทยวันนี้สัญญาณเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าผมเป็นคนหนึ่งในรัฐบาลผมอายนะ
อืม
ว่าประเทศไทยเนี่ย ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราโตสามกว่าสามกว่าหมดเลย เรา หนึ่งจุดหก เนี่ย
อืม <coughs>
แล้วเวลาเราเอาพลังงานไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
เราขายถูกกว่าที่ขายคนไทย
เออเหมือนกับน้ำตรงน้ำตาลขายออกถูกหมดเราใช้แพงหมด
ถ้าถูกกว่าเพราะภาษีนั่นเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าต้นทุนเนี่ย มันไม่ได้ถูกเกลี่ยอย่างเป็นธรรม และกลายเป็นว่าภาระทั้งหมดตกอยู่กับคนไทย
อืม
อืม
มันจะต้องทำยังไงฮะ ถึงจะต้องปฏิรูปเรื่องกระบวนการบริหารกิจการพลังงานทั้งหมดพี่
ก็เนี่ยมากันอย่างนี้ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์แล้วก็เลยไม่รู้ว่าใครโกงกันแน่เราก็งงไปหมดนะแต่ละคนก็ซื่อสัตย์หมดแต่ก็เซ็นแพงขึ้นแพงขึ้นสำรองมากขึ้นมากขึ้นนะเออ
เออ เพราะว่าไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นยุคยิ่งลักษณ์ถูกไหมคะ ไอ้เรื่องการสำรองไฟที่มันเยอะ
เออ
มันมันบานเบอะตั้งแต่ยุคนั้น
เกินเนี่ย อา
แล้วมาลงนามกันในยุคประยุทธ์
อืม
นะครับ แล้วก็ต่อยอดกันมาเรื่อย
ต่อในชุดนี้อีก
ซึ่งตรงนี้ในยุคท่านประยุทธ์ด้วย แล้วก็มาช่วงนี้ด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นศาสตร์ที่เราไม่มีใครรู้นะฮะ ทุกคนรู้ดีหมดนะฮะ
อืม ใช่
เชื่อไหมครับ ผมเคยตั้งคำถามในสภานะครับ ผมบอกว่าไอ้ค่าผ่านท่อเนี่ย
อืม
ก๊าซธรรมชาติเนี่ย เวลาขายค่าผ่านท่อเนี่ย ทำไมต้องให้แน่ใจว่าบริษัทที่ลงทุนได้กำไร สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมตั้งคำถามนี้ไป คณะกรรมการกกพก็พูดในสภานะฮะ บันทึกไว้นะฮะ บอกว่าขอรับคำถามนี้ไว้ แล้วจะตอบท่าน
อืม
นะครับ แล้วประมาณ สี่ เดือนให้หลัง ผมได้จดหมายน้อย
อืม
มาจากคณะกรรมการนะครับ
อ่า
บอกว่าขณะนี้เรายังอยู่ระหว่างที่จะให้บริษัทปตท.เขาพูดคำนี้นะ แยกต้นทุนในการขนส่งก๊าซให้ชัดในบัญชี
อืม อืม
โอ้โห ตอบอย่างนี้เศร้าไหมเนี่ย
อืม
คือมันจริงๆมันต้องมัน benchmark มันก็ต้องรู้อยู่แล้วครับ
มันต้องรู้อยู่แล้วครับ
ไม่ใช่
ไอ้นี่ไม่ได้ยากเย็นเลยอะ
มาตอบอย่างนี้นี่เขาตอบผมอย่างนี้จริงๆนะฮะ แล้วผมเก็บไว้นะฮะ ผมใส่กรอบไปเลยฮะ
อืม
ว่าสักวันหนึ่งผมคงต้องได้ใช้ นะครับแล้วคนที่ตอบก็คงต้อง
อืม
เข้าใจด้วยว่าผมจะต้องใช้ในสิ่งที่มันต้องเป็นประโยชน์กับประเทศ
อืม
ตอบอย่างนี้รับไม่ได้พี่
ค่ะ
คนกำกับเอง ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยครับ
อืม
ตอบแบบนี้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวจริงๆ ผมตั้งคำถามว่าทำไม ก๊าซที่ไปปิโตรเคมีถูกกว่าที่ใช้โรงไฟฟ้าเท่าตัว
เออทำไมอ่ะ
เขาตอบว่า ขอรับ คำถามนี้ไว้นะครับ แล้วจะตอบมา ไม่เคยตอบครับจนถึงวันนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะ รองนายกท่านหนึ่ง อยู่พรรคเดียวกับปัจจุบันว่างที่ดูเรื่องพลังงาน
ไอ้หัวล้านเหรอ
นะฮะเขาบอกว่าเราให้ผู้เชี่ยวชาญ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการกำหนดราคา เออ ไม่มีในกฎหมายเลยนะครับแต่นี้ตอบในสภา
อ่า
รับไม่ได้ครับ รับไม่ได้จริงๆพี่
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ ทุกคนรับรู้รับทราบ
ในแต่ละวันเราสูญเสียเท่าไหร่คนมาลงทุนไม่อยากมาลงทุนเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่รู้
ค่าไฟค่าน้ำมันแพงต้นทุนสูงอยู่แล้ว
ตอนที่ผมอยู่ในรัฐบาลเนี่ยฮะผมได้รับภารกิจในการเจรจาราคาก๊าซ ธรรมชาติที่ป้อนโรงงานอุตสาหกรรมให้ลดลง เพราะเราแพงกว่าเวียดนาม เชื่อไหมครับว่าผมเจรจาสามสัปดาห์ก็ลงมาหมดเลยฮะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องรอกฎหมายใหม่นะครับ
ไม่ต้อง <chuckles> ไม่ต้องรื้อไม่ต้องเขียนอะไรขึ้นมาใหม่
และ ในวันแรกวันวันแรกผมยังจำได้แม่นเลยครับวันแรกที่เขาที่ผมประชุมเรื่องนี้ฮะเขาเอาเอกสารมาให้ผมตั้งหนึ่งนะนี่คือผลการศึกษาว่าราคาเราโอเค ราคาเราถูกต้องแล้ว ผมบอกไม่เป็นไรฮะผม Google แล้วผม Google ผมก็บอกว่าราคาในในตรงนี้ผมไม่ต้องอ่านก็ได้ เพราะราคาที่ขายในประเทศไทยแพงกว่าราคาที่ขายในประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยแข่งไม่ได้
อา
นะครับ
พอมองเห็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ Put the right man on the right job ไหมคะ
เอาก็ <laughs> ไม่มันต้องจริงๆนะฮะทุกคนที่มีโอกาสไปทำงานในเป็นรัฐบาลนะฮะอยู่ในคอรอมอเนี่ย
ถูกไหมคะ
ต้องสำนึกหน่อยฮะ คุณไม่ใช่ไปเพื่อไปแย่งกันใช้งบประมาณนะ คุณไปเพื่อทำประโยชน์ให้ประชาชนนะ
อืม
แล้วถ้าคุณไม่สามารถทำประโยชน์ให้ประชาชนได้คุณไม่มี ไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ต้องพิจารณาตัวเอง
แล้วประชาชนเอง ต้องรู้สึกอย่างนั้น
เราต้องไปไล่อ่า
ไม่จะถึงพี่จะไปไล่จะอะไรก็แล้วต้องเรียกร้อง
<laughs> เออ
ต้องอ้างว่าต้องเรียกร้องความรับผิดชอบของเขา ทีนี้ไอ้โจทย์เรื่องพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะพี่พูดกันในสังคมไทยเยอะไปหมด
เป็นสิบยี่หลายสิบปีแล้ว
พูดกันแล้วพูดแล้วพูดอีกนะครับแต่ไม่มีใครทำอะไรเลย แล้วแถมที่มันน่าเจ็บปวดที่สุดก็คือว่า ไปให้สัมปทานเพิ่มอีก
เออ
เพื่อเพิ่ม อัตราที่ค่าไฟที่เราต้อง
อืม
รับภาระ
อืม
แต
ทำไมค่รับ
แต่มาหลอกเราว่าค่าไฟถูกลง
เออ
<laughs> ถูกลงจากตอนไหนฮะจากเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะใช่
เนี่ย ไม่ค่ะ เนี่ยเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ย สี่บาทสิบแปด ก็มาเหลือ สี่บาทสิบห้า แล้วก็เนี่ยพฤษภาถึงสิงหาก็จะเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า เห็นไหมคะ ลดลงมา แนวโน้มลดลงมาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด
อธิบายหน่อยครับทำไมอินเดียบาทเดียว
เออดวงอาทิตย์ก็ดวงเดียวกัน
คนประมูลก็คนเดียวกัน
เออ
นะครับผมว่าอย่างเงี้ยมันมันรับไม่ได้จริงๆฮะผมก็ไม่ไม่ต้องการที่จะแบบ เอ่อว่าใครนะฮะแต่ผมแนะนำจริงๆฮะประเทศนี้ ก็จะโต หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ล่ำไปถ้าไม่แก้ปัญหาที่โครงสร้างที่ต้นทุนการผลิตทุกอย่างที่เป็นต้นทุนของการใช้ชีวิตของประชาชนและต้นทุนของภาคเอกชนทั้งหมด
ค่ะ ชัดเจนนะคะ
นะครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเกียรติ สิทธีอมรมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าหมอเกตล่าสุดโดนแล้วนะคะ โดนอะไรแล้วหัวสวจะไปถึงไหนยังไงจะจะจะไม่รอดเหมือนหมอเกตหรือเปล่า ต้องพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะ ทนายอั๋นบุรีรัมย์ในช่วงหน้า แต่ก่อนพักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตอนน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ พักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ
ต่อ